เริ่มแล้วคืนแรกกับงานเชียงใหม่ Flower Festival 2024 งานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ 47 ปีนี้งานเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 เป็นอีกหนึ่งงานสำคัญนะคะของจังหวัดเชียงใหม่ที่จะจัดทุกๆปีเลย และปีนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยค่ะ งานจัดที่สวนบกหาดจังหวัดเชียงใหม่ โดยไฮไลท์ของงานจะมีการแสดงหลายอย่างเลยค่ะ รวมถึงการจัดดอกไม้นานาพันธุ์หลายชนิด เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เพลิดเพลินกับสวนดอกไม้ที่สวยงาม และยังมีการแสดงวงดนตรีเพราะๆให้กับนักท่องเที่ยวได้ฟังอีกด้วยนะ บอกเลยว่ามางานนี้คือ happy มากๆเลย และวันเสาร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ ตั้งแต่ 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป งานได้จัดขบวนบุปผาชาติมากกว่า 25 ขบวน เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชมความสวยงามและก็ถ่ายรูปกันค่ะ ใครที่มางานนี้นะคะ บอกเลยต้องประทับใจแน่นอนค่ะ ปีนี้นะคะ ดอกไม้คือจัดแน่นมาก รวมถึงการประดับไฟได้แบบอลังสุดๆเลย และภายในงานนะคะ เขาก็ยังจะมีกิจกรรม Mapping Baby Bear อีกด้วยนะอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ
และ
ก็ยังจะมีกิจกรรมอุโมงค์เรืองแสงอีกด้วย และกิจกรรมนะคะ จะเริ่มตั้งแต่ 6 โมงจนถึง 4 ทุ่มเลยสำหรับใครที่อยากเห็นแสงไฟสวยๆแบบนี้นะคะ กิฟซี่แนะนำมาช่วงเย็นค่ะ หลังจากที่กิฟซี่พาทุกคนมาชมสวนดอกไม้แล้วนะคะ กิฟซี่ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปชมน้ำพุดนตรีค่ะ การแสดงน้ำพุดนตรีนะคะ จะมีให้แสดง 3 รอบนะคะ เริ่มตั้งแต่ 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม และ 3 ทุ่มค่ะสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากพลาดความสวยงามแบบนี้นะคะ สามารถตามกิฟซี่มาได้เลยนะคะ ที่สวนบวกหาดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ กับงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับครั้งที่ 47 จังหวัดเชียงใหม่